ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับก็คือพี่จะมานะครับเรียกได้ว่าแจกโค้ดในเกม Roblox ใน map Blox Fruits กันบ้างนะครับเพราะว่าไปปลูกสวนกันเยอะแล้วนะครับเนาะลองกลับมาเกมเก่าๆกันบ้างนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้นะครับพี่มีผลปีศาจมาแจกให้ด้วยนะครับมีทั้งผลถาวรนะครับเนาะและก็ไม่ถาวรก็มีนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าคลิปนี้จะมีการแจกแน่นอนนะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับก็จะมีการแจกให้นะครับส่วนพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับถ้าในเกมนี้ใน map นี้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าพี่หาให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับส่วนคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นเกม Grow a Garden นะครับเนาะถ้าอยากได้ก็บอกมาได้นะครับเนาะเดี๋ยวคอมเมนต์ในคลิปนี้เลยเดี๋ยวพี่จะไปไล่อ่านแล้วก็ทำการแจกให้ละกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับในช่วงของกิจกรรมนี้นะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าอยากให้ทุกคนเล่นกิจกรรมให้เต็มที่นะครับและอยากให้ทุกคนมีของติดไม้ติดมือติดตัวไปนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับก็คืออยากได้นะครับเนาะในส่วนของ Robux แบบฟรีๆนะครับเพียงแต่ทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และดูคลิปนี้ให้ดูคนนะครับเนาะก็คือแบบว่าคนดูคลิปนี้ให้ถึง เก้าพัน คนดูแล้วกันนะครับถ้ามีคนดูถึง เก้าพัน คนดูก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆนะครับเนาะไม่ใช่บัตร Garena นะครับ Robux ฟรีๆสามร้อย Robux นะครับทุกคนมาถ้าคนไหนอยากได้ผลนะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับพี่จะมีตามนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่ามีทุกผลนั่นแหละนะครับสำหรับผลไม่ถาวรนะครับก็คือผลไม่ถาวรพี่มีทุกผลให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนผลที่ถาวรนะครับเนาะก็คือ คลิปไหนถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนดูพี่จะมีการแจกผลถาวรให้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยดีครับถ้าคนไหนอยากได้ผลถาวรก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนดูพี่แจกให้เลยนะครับจะแจกผ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะครับและวันนี้มีการแจกโค้ดให้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามาแบบตัวเปล่าๆนะครับก็คือมีผลไม่ถาวรแจกให้ทุกผลนะครับเนาะก็คือมีครบทุกอันจริงๆนะครับสำหรับผลไม่ถาวรส่วนผลถาวรนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาแจกแบบเซอร์ไพรส์ส่วนโค้ดมีสามสิบกว่าโค้ดวันนี้นะครับทุกคนเราไปเอาโค้ดกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คือสำหรับโค้ดแรกนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้เลยนะครับทุกคนใส่ตามพี่ได้เลยนะครับเพราะว่าโค้ดที่พี่เอามาให้ใช้เอามาให้ใช้นะครับรับประกันนะครับว่าใช้ได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้เลยนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มจากโค้ด restack นะครับเนาะก็ใส่ไปเมื่อกี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่เข้าให้ดูนะครับตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะครับก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับโค้ด restack นะครับเนาะก็ได้มาหนึ่งโค้ดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโค้ด restack ทุกวันนี้หาไม่ได้ง่ายแล้วนะครับเนาะเรียกได้ว่าหาได้โคตรยากนะครับเนาะถ้าเราไม่เสียตังค์ไป restack นะครับทุกคนเออและเราก็สามารถใส่โค้ดตัวนี้ต่อไปได้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าเป็นสายฟาร์มนะครับก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะครับโค้ดตัวนี้สิบเก้านาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็สิบเก้านาทีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ใส่ไปได้เลยนะครับเนาะก็สิบเก้านาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า แต่ละโค้ดนะครับเนาะก็คือสามารถใช้ได้จริงนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในสองโค้ดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับทุกคนสำหรับเรื่องโค้ดนะครับตอนนี้ก็ได้มา สี่สิบเก้า นาทีแล้วนะครับก็สามารถใส่ได้นะครับทุกคนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดก็คือเอาโค้ดไปใส่ได้เลยนะครับมี สามสิบกว่าโค้ดนะครับเนาะและโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี มี ห้า ชั่วโมงเลยนะครับทุกคนก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับตอนนี้เราได้มา หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบ นาทีนะครับได้มา หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ใส่โค้ดตัวนี้ไปได้อีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็กดไปได้เลยนะครับหนึ่งชั่วโมงกับสี่สิบแปดนาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านโค้ดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าโคตรจะดีเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะก็คือได้อีกยี่สิบนาทีนะครับก็เป็นสองชั่วโมงนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองโค้ดนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละโค้ดนะครับเนาะก็ใช้ได้จริงนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับตอนนี้เราได้มาสองชั่วโมงสี่สิบแปดนาทีนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้นะครับแถมยังไม่ถึงครึ่งทางด้วยซ้ำนะครับทุกคนสำหรับโค้ดนะครับก็ใส่ไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับโค้ดตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี นะครับทุกคนก็ถือว่าตอนนี้เราได้มาสามชั่วโมงแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ใส่ไปได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็มาต่อที่โค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ได้มาสามชั่วโมงกับสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับเนาะก็ทุกโค้ดนะครับจะเพิ่มมา ยี่สิบ นาทีนะครับเนาะทุกๆโค้ดเลยนะครับทุกคนก็จะเพิ่มมา ยี่สิบ นาทีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้โค้ดดีๆนะครับน้องมาเอาที่ช่องพี่ได้เลยนะครับมีให้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับก็ได้มาตอนนี้สี่ชั่วโมงกับยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าโคตรจะดีเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ใช้ไปเรื่อยๆเลยนะครับเนาะก็ถือว่ามีโค้ดเงินด้วยวันนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่ามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ใช้ไปได้อีกนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ห้าชั่วโมงกับหกนาทีแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแต่โค้ดเราก็ยังไม่หมดนะครับเนาะทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโค้ดนี้ก็ใช้ได้นะครับเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดในปีนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ได้มาห้าชั่วโมงกับยี่สิบหกนาทีนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้ครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับและอันนี้เป็นโค้ดรีสแต็กนะครับทุกคนก็ได้มาอีกหนึ่งโค้ดนะครับสำหรับโค้ดรีสแต็กนะครับบวกกับตอนแรกก็จะเป็นทางด้านของโค้ดรีสแต็กเป็นสองโค้ดเลยนะครับก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นโค้ดลิสต์แต่งเหมือนกันนะครับทุกคนเราได้มาสามโค้ดแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะตัวนี้ก็ได้ไม่อีกนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับอันนี้เป็นโค้ดเงินนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยเลยกันนะครับปิดท้ายด้วยโค้ด Brick New นะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นโค้ดทั้งหมดทั้งมวลใน map Blox Fruits นะครับเนาะหรือว่า Roblox map Blox Fruits นั่นเองนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนขอมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะว่าเฮ้ยพี่พี่แจกโค้ดหน่อยนะครับทำไมไม่แจกนานเลยนะครับวันนี้มาแจกให้แล้วนะครับตามคำขอเลยนะครับเนาะก็ถือว่ามีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆมาให้เล่นนะครับเป็นการแจกผลปีศาจนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับเนาะก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้โค้ดนะครับเนาะอยากได้อะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าไหนพี่แจกให้ได้พี่ทำการแจกให้นะครับและคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนละหนึ่งติดตามด้วยแล้วกันนะครับทุกการสนับสนุนนะครับก็คือทุกคนติดตามนั่นแหละนะครับทุกคนไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate นะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับเนาะพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย